อย่าไปฟังอีนางสารเลวนั่นมันพูด แกนั่นแหละที่จับข้ามาขังไว้ในห้อง สร้างหลักฐานให้ร้ายข้า
ฮะ ดูสิ คนอ่อนโยนอย่างคุณหนูหน้าถาจะมีกิริยาต่ำช้าเช่นนี้ได้ยังไง ต้องมีผีมาสิงอยู่เป็นแน่ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ที่บ้านเกิดข้ามีวิธีโบราณอยู่
เวลาแบบนี้เจ้าจะมาลีลาอยู่นั่น มีวิธีอะไรก็รีบเอามาใช้สิ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมหวนคืนสู่ต้าชิงนะคะ เราอยู่กันใน อี พี ที่สองนะ ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นชื่อเราเปลี่ยนไปก็เนื่องจากว่าเราเปลี่ยน ไอ ดี เล่นนะคะ แต่เราก็จะเริ่มหลังจากที่ อี พี หนึ่งจบไปแล้วก็มาเริ่ม อี พี สอง กันเหมือนเดิมนะ ก็คือเท่าเดิม เท่า เท่าเดิมต่อให้ไปเปลี่ยน ไอ ดี ไอ ดี ก็เท่าเดิมนะ พูดอะไรวกไปวนมา โอเค เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ฟ้าเพิ่งจะเริ่มสาง เจ้ากับซิ่วหนีคนอื่นๆ ไปรับการคัดเลือกรอบแรกที่สำนักฝ่ายในด้วยกัน
ไอการคัดเลือกเนี่ย ทำไมเช้ากว่าไปทำงานอีกนะ
เจ้าที่ยังสลึมสลือหาวอยู่ท้ายขบวน ไม่ได้มองว่าแถวหน้าแถวข้างหน้าเขาเลี้ยวกันไปแล้ว ชนเข้ากับต้นไม้เข้าอย่างจัง ดอกไม้บนต้นค่อยร่วงโปรยลงมา
นายหญิงน้อย นี่ท่านเป็นอะไรเหรอคะ ถ้าอยากจะขอพรกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องขอหัวเช่นนี้หรอก ข้าได้ยินว่าขอเพียงตั้งใจขอพรท่านก็จะคุ้มครอง ร่างกายจิตใจก็จะอิ่มเอม หมายสิ่งใดก็สมปรารถนา นายหญิงน้อยท่านลองดูบ้างสิ
เจ้ารีบแกล้งทำเป็นขอพร เพราะไม่อยากให้หมิงเซียงรู้ว่าเจ้าซุ่มซ่าม พนมมือแนบเข้ากัน ปิดตาอธิษฐานอย่างนอบน้อมและตั้งใจ ทันใดนั้น ซิ่วหนีข้าง ซิ่วหนีข้างๆ ก็ดึงชุดเจ้าไว้ กดมือที่เจ้ากำลังขอพรลง
มีอะไรงั้นหรือ
คนอย่างเจ้าคู่ควรจะมาขอพรที่นี่หรือ เมื่อคืนเจ้าออกจากเรือนลอบพบกับชายหนุ่ม ข้าก็แค่ได้ยินมานะไร้ยางอายซะจริง
หลักฐานอะไรก็ไม่มี เจ้าอย่ามากล่าวหาข้าลอยๆเช่นนี้นะ
การแย่งชิง จิตใจสงบของเจ้าสงบไม่ได้ สงบต่อไม่ได้ เมื่อคืนคนที่ใส่ร้ายเจ้าถูกอาหลี่กุลจับไปแล้ว แต่ทำไมเรื่องหลุดออกมาได้ล่ะ
น้องสาวท่านนี่ข่าวลือก็ใช่ว่าจะเชื่อได้ พวกเราอย่าเอาไปพูดต่อดีกว่า
รู้สึก
ข่าวลือก็ต้องมีมูลเป็นแน่
จะ
ผู้หญิงไร้หัวนอนปลายเท้าเช่นนี้ ก็ไม่ควรได้ไปคัดซิ่วหนีกับพวกเรา
ตบตีกันไปเลยค่ะกับซิ่วหนีกอ <laughs> เพราะว่าไม่มีชื่อนะ เจ้าขี้เกียจจะต่อล้อต่อเถียงกับนาง ในใจก็วุ่นวายหลายเรื่อง อยากจัดการให้ใจเย็นลง ตามองจ้องไปเห็นมามาผู้สอนงานเดินมาแต่ไกล ในใจก็มีแผนทันที
พี่หญิงท่านนี้อย่างไรมามาก็ได้สอนข้ามานะ หรือพี่จะบอกว่ามามาสอนไม่ดีกันล่ะ
<laughs> นางเอกแล้วนี่ตอแหลได้ใจจริง ไม่ได้ตอแหลนะอาจจะพูดจริงก็ได้นะ ว่างั้น มามาที่สอนงานได้ยินเข้าสีหน้าก็ดูไม่ค่อยดีนัก
นายหญิงน้อย ไม่มีหลักฐานอะไรก็ระวังวาจาไว้ ในวังนี้พูดผิดเพียงนิด ก็อาจนำไปสู่หายนะ
ถึงฉันเนี่ยจะดูสวยเก๋อ่อนวัย แต่ก็ยี่สิบกว่าแล้วนะจ๊ะ กับสาวน้อยวัยใสอย่างนี้ แค่ทำฟ้องนิดๆหน่อยๆก็เรียบร้อย
พอเห็นสีหน้าผู้พ่ายแพ้ของอีกฝั่ง ในใจเจ้าก็ดีใจจนอยู่ไม่น้อย ดีใจอยู่ไม่น้อย ไม่ใช่จนอยู่ไม่น้อย ทำไมต้องเติมเข้ามาได้เนี่ย อ่า ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เสียงอาจจะมีเบาบ้าง ดังบ้าง พอดีว่ายังไม่ชินกับไมค์เท่าไหร่นะ โอเค เจ้ากับบรรดาซิ่วหนีคนอื่นๆ เข้าสู่การคัดเลือกรอบแรกที่ ตะเตรียมโดยสำนักฝ่ายใน อีกทั้งยังผ่านมาได้อย่างราบรื่น แต่มีจุดหนึ่งที่เจ้าเอะใจอยู่ไม่น้อย กงกงผู้ทำการบันทึกชื่อ พอทราบว่าเจ้าเป็นธิดาของเฉินหยางเจียง เดิมทีสีหน้าเรียบเฉย พลันอบอุ่นขึ้นในพริบตา หรือว่าการคัดตัวสมัยโบราณนี้จะมีการติดสินบนกันเหมือนการเลือกนางงามสมัยนี้ จริงเหรอคะ นางงามสมัยนี้เขาติดสินบนกันใช่ไหม แต่จากที่หลายวันนี้ฟังฟังมา เฉิน เฉินเหยียนจางก็เป็นขุนนางธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจใหญ่โตอะไร หลังจากผ่านการคัดเลือกรอบแรก มองด้วยตาพวกซิ่วหนีหายไปครึ่งหนึ่ง เหลือเพียงแค่หลักสิบคน แต่ปมในใจเจ้ากลับมากมายคณานับ ไป ฝึกฝน หลังจากนี้อีกสามวัน ก็จะเป็นการคัดเข้าตำหนัก ซิ่วหนีทุกคนต่างก็ตั้งตารอกัน หากเป็นที่ต้องตา ฮ่องเต้เก็บป้ายชื่อไว้ ก็จะได้เป็นสนมขั้นเฝยผิน ได้เป็นเกียรติแห่งวงศ์ตระกูล หากไร้วาสนาจะอยู่ในวังหลังนี่ก็เป็นโอกาสเพียงเดียว ที่จะได้ชื่นชมพระพักตร์ของฮ่องเต้
เชิญนายหญิงน้อยเปลี่ยนชุด อีกสักครู่จะมีการฝึกการเข้าเฝ้า
เปลี่ยนชุด อีกสักครู่จะมีการเข้าเฝ้า เขาให้เอาเป็นสวยและก็โบราณใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่มีงั้นเราเอาดาวเยอะๆไว้ก่อนแล้วกัน ทำได้แค่ไหนโอ้ perfect โอ้ขนาดนั้นเลย อืม ได้รางวัลมาเยอะเชียว หลังจากที่เปลี่ยนชุดเสร็จ บรรดาซิ่วหนีที่ยืนแถวเรียงหนึ่ง จะเหยียบลงบนรองเท้าทรงกระถางดอกไม้ เลียนแบบท่าทางของสตรีชั้นสูงในสมัยราชวงศ์ราชวงศ์ชิง ทำตัวกลมกลืนอยู่ในกลุ่ม โชคดีที่สมัยปัจจุบันใส่รองเท้าส้นสูงเดินตามออกลานแฟชั่นเป็นประจำ เจ้าจึงชินกับรองเท้าทรงกระถางดอกไม้ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มามาที่สอนชมเจ้าอย่างเจ้ายกใหญ่
ดีมาก วันนี้พอเท่านี้แหละ เชิญนายหญิงทุกท่านกลับไปพักที่ห้องได้
หลังจากที่มามาพูดผู้สอนพูดจบ สีหน้าของนาถาชิงเหลียน เออ นาถาชิงเหลียน ดูไม่ค่อยดูสู้ดีนัก
ชิงเหลียนเป็นอะไรหรือเปล่า อย่างกับไม่อยากพักผ่อนงั้นแหละ
ไม่ใช่ข้าไม่อยากแต่ข้ากลัว เมื่อวานพอเข้าไปพักข้าก็ได้ยินเสียงน้ำหยด ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้
หรือว่าจะเป็นวิญญาณของซิ่วหนีที่จมน้ำนั่น
ทันใดนั้นบรรดาซิ่วหนีก็ฮือฮากันขึ้นมา ทุกคนต่างมีสีหน้ากังวล เป็นไปตามคาด พอทุกคนกลับไปพักที่ห้องของตัวเอง ก็มีเสียงน้ำหยดค่อยๆผ่านเข้ามา เคล้ากับเสียงร้องไห้เบาๆ เต็มไปด้วยความโศกเศร้า เจ้านิ่งแล้วฟังเสียงแอบจำทิศทางของเสียงไว้ ผ่านไปไม่นานเสียงร้องไห้ของผู้หญิงก็เงียบลง เหลือเพียงแต่เสียงหยดน้ำ
ดูเหมือนว่าวิญญาณตนนี้ก็ต้องกลับไปนอนเหมือนกันนะ
<laughs> วิญญาณตนนี้ก็ต้องกลับไปนอนเหมือนกันนะ ก็เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดา เห็นได้ชัดๆว่านี่เป็นคนสร้างเรื่องอยู่ พอเช้าตื่นขึ้นมา เจ้าตามทิศทางของต้นเสียงเมื่อคืนไปเพื่อตรวจดู ที่พื้นพบรอยน้ำอยู่จริงๆ ข้างๆยังพบถังน้ำที่รั่วอยู่อีกด้วย โดนเสียงน้ำหยดกวนทั้งคืน บรรดาซิ่วหนีทั้งหลายต่างนอนไม่พอ ขณะฝึกฝนก็ทำผิดกันอยู่บ่อยๆ กลับเป็นนาถาชิงเหลียนที่ถึงแม้ภายนอกจะดูหวาดกลัว แต่สีหน้ากลับดูดีมาก ไม่เหมือนกับเมื่อวานที่ทำท่าหวาดกลัวตัวสั่นสักนิด เจ้ายิ่งมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองวิเคราะห์มา แต่เพียงแค่จะให้พวกซิ่วหนีไม่ผ่านการคัดเลือกงั้นหรือ ทำไมต้องเป็นเรื่องซิ่วหนีที่จมน้ำทุกครั้งเลย เรื่องราวมันยิ่งสับสนวุ่นวายมากขึ้นอีก เจ้าจึงตัดสินใจจะจับไอ้ผีจอมวุ่นนี่ด้วยตัวเอง
กลัวอะไรกัน ข้าไม่เคยทำอะไรให้ใคร ต่อให้ผีน้ำนั้นมาหาถึงที่ ข้าก็ไม่กลัว
โอ้โห นายเอกเราตะโกนเลยนะคะ <laughs> ทันทีที่สิ้นเสียงพูด พวกซิ่วหนีต่างรู้สึกว่าเจ้าพูดจาอวดโอ้โอหังยิ่งนัก เจ้าเชื่อว่าจากการกระทำเมื่ออาจารย์ไอ้ผีจอมวุ่นคืนนี้ ต้องมีต้องมาหาเจ้าแน่ๆ เพราะเจ้าจงใจยั่วเขาเปิดเผยเช่นนี้ ไปค่ะ เนื้อเรื่องต่อไป วันนี้พอตกดึก พวกซิ่วหนีก็เริ่มรู้สึกกระสับกระส่ายไม่สงบยัง ยังรวมกลุ่มอยู่ด้วยกัน แม้จะดึกแล้วแต่ก็ไม่ยอมเข้านอน
การพักผ่อนตรงเวลาก็เป็นหนึ่งในกฎเช่นกัน เชิญนายหญิงน้อยทั้งหลายกลับไปพักที่ห้องของตัวเอง
ทุกคนก็กลับห้องพักไปอย่าง อย่างไม่เต็มใจ พอมามาผู้สอนกลับไป เรือนซิ่วหนีก็เข้าสู่ความเงียบงัน ค่อนคืนผ่านไป เสียงน้ำหยดก็ดังมาอีกครั้ง เสียงร้องไห้คร่ำครวญยิ่งชัดเข้ามาทุกที หนำซ้ำ เสียงน้ำ เสียงนั้นก็ใกล้ห้องเจ้าเข้ามาเรื่อยๆ ไม่นานนัก เจ้าก็เห็นเงาหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าประตู เดี๋ยวนะ ผีเคาะประตูคนเหรอ ได้ด้วยเหรอ ถ้าจะเป็นผีก็เดินทะลุเข้าไปเลย เจ้าคิดว่าไอ้ผีจอมจุ้นนี้ แค่ต้องการแสดงให้เห็นว่าเขามีตัวตนจริงๆ ขู่ให้เจ้ากลัวเท่านั้น ใครจะรู้ว่าเขาจะผยองถึงขั้นมาเคาะประตูห้องเจ้า
ท่านผู้นี้ดูท่าจะเย่อหยิ่งมาก ยั่วเข้านิดๆหน่อยๆก็ทนไม่ได้
อืม เราจะทำเป็นแกล้งทำเป็นกลัว เปิดประตูเลยดีไหมคะ เปิดประตูเลยดีกว่า ท่านซ่อนตัวอยู่หลังประตู แล้วค่อยแง้มประตูออก อยู่ดีๆ พ่อตัวป่วนก็พาดเข้ามา เจ้าเอาผ้าห่มผืนบางจับเจ้าผีจอมวุ่นได้ทันที ใช้โอกาสตอนที่มันพันวันกับผ้าวิ่งออกไปที่ประตู แล้วล็อกประตูเสีย
เร็วเข้า มีขโมย
สิ้นเสียงตะโกน แสงไฟในเรือนสว่างขึ้นอย่าง อย่างต่อๆกัน ไม่นานที่หน้าประตูก็เต็มไปด้วยคน
ทุกท่าน หัวขโมยผีซิ่วหนีที่จมน้ำได้ถูกฆ่าขังไว้ในห้องแล้ว
ไม่นานนักบรรดาซิ่วหนีก็เริ่มถกเถียงกันไปทั่ว บางคนก็ขี้ขลาดหวาดกลัว ไม่กล้ามอง บางคนก็มีคนอยู่เยอะ จึงไม่กลัวมีความรู้สงรู้สึกสงสัยขึ้นมา วินาทีที่ประตูเปิดออก ทุกคนต่างมองเข้าไปในห้องอย่างตะลึงตะลึง นาถาชิงเหลียนผู้ที่ผมอ๋ออ๋อนาถาชิงเหลียนที่ผมเผ้ายุ่งเหยิง ปรากฏสู่สายตาทุกคน
อย่าไปฟังอีนางสารเลวนั่นมันพูด แกนั่นแหละที่จับข้ามาขังไว้ในห้อง สร้างหลักฐานให้ร้ายข้า
ฮะ ดูสิ คนอ่อนโยนอย่างคุณหนูหน้าถาจะมีกิริยาต่ำช้าเช่นนี้ได้ยังไง ต้องมีผีมาสิงอยู่เป็นแน่ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ที่บ้านเกิดข้ามีวิธีโบราณอยู่
เวลาแบบนี้เจ้าจะมาลีลาอยู่นั่น มีวิธีอะไรก็รีบเอามาใช้สิ
เจ้าหัวเราะคิกคัก พลางหยิบตะเกียบขึ้นมา จากนั้นก็ให้ซิ่วหนีสองคนข้างๆจับนาถาชิงเหลียนไว้ อ่ะ บอกให้จับไว้แล้วไงมาตีกันเลย โอ้คะแนนเจ้าเล่ห์ ทำไมนาถาชิงเหลียนเยอะกว่าล่ะ แล้วทำไมเราชนะ
บัดนี้ถึงเวลาสำแดงอภินิหาร ผีสางจงพลันสลาย
เจ้าใช้ตะเกียบหนีบนิ้วชี้ของนาถาชิงเหลียนอย่างแรง
เจ็บ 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 ออกแล้ว ออกแล้ว ข้าคือนาถาชิงเหลียง รีบปล่อยข้าสิ
<laughs> ออกแล้วออกแล้ว
อุ๊ย เหมือนวิญญาณจะออกจากร่างแล้วนะ พวกเรารีบมาประคองคุณหนูหน้าถาเร็ว
สุดท้ายทุกคนก็ช่วยนาถาชิงเหลียนผู้อ่อนแอจากไป ก่อนไปนาถาชิงเหลียนจ้องเจ้าด้วยสายตาที่เครียดแค้น หลังจากเรื่องนี้นาถาชิงเหลียนก็ล้มป่วย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายผิด แต่เจ้าเองก็ยังรู้สึกว่าตัวเองแกล้งเขาหนักเกินไป จึงตัดสินใจช่วยนางจัดการงานในวัง จากนั้นนับต้นมาพวกซิ่วหนีต่างก็มองเจ้าใหม่ นอกจากจะไม่เป็นปรปักษ์กับเจ้าแล้ว บางทีเจ้ามาพูดคุยกับ เอ่อ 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 น่าจะเข้ามานะคะ น่าจะเขียนผิด แปลผิด บางทีเข้ามาพูดคุยกับเจ้าด้วย ก่อนเข้าเฝ้า คัดเข้าตำหนัก ซิ่วหนีทุกคนต้องโดนตรวจชุดและของใช้ยกเว้นเครื่องประดับ โดยไม่นับสิ่งของติดตัวอื่นๆ เพื่อเป็นการป้องกันคนร้ายที่ปะปนเข้ามาลอบปลงพระชนม์ เจ้าเดินเข้าไปมุมของห้องที่มีผ้าม่านแบ่งกันแบ่งกั้นไว้ รับการตรวจสอบแต่ละอย่างจากมามาผู้สอนงาน เสียงเบาๆที่ดังข้างหู เหมือนมีอะไรเย็นๆไหลเข้าไปในชุด เจ้ารู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลเลยจับข้อมือนางไว้ สิ่งที่เจ้าพลันเห็นคือตุ๊กตากระดาษคุณไสยวิชายาเซิ่ง เจ้าหยิบตุ๊กตากระดาษขึ้นมาดู ภายในใจรู้สึกเสียใจอย่างมาก
สิบสามเดือนแปด นี่มันวันเกิดของเฉียนหลงหงลี่ไม่ใช่เหรอ
หืมวันเกิดเซียนหลงหง
ใครกันแน่ที่เกลียดแค้นมากขนาดนี้ อยากให้ร้ายข้าเพียงนี้ ถูกพบเมื่อไหร่ต้องถูกตีตราว่าใช้ไสยศาสตร์มาทำร้ายฮ่องเต้เป็นแน่ มามา ท่านมีอะไรจะพูดไหม
โอ้โห ตบกันกลับมามาเลยค่ะทีนี้ โอเค
จะโทษข้าก็ไม่ได้ ใครให้เจ้ามีเรื่องกับคนที่ไม่ควรมีล่ะ
อืม
ฮะ ข้ามีเรื่องกับใครงั้นเหรอ วิชายาเสริงเป็นของต้องห้ามในวังนี้ ถ้าข้าเอาเรื่องนี้ไปบอกฮองเฮาเมื่อไหร่ คิดว่าจุดจบของมามาต้องไม่ดีแน่
เดิมเจ้าคิดว่าขู่มามาผู้สอนงานให้บอกใครคือคนที่บงการอยู่เบื้องหลัง ออกมาได้ กลับคิดไม่ถึงว่านางจะจับตัวเจ้าและกดไว้ได้อย่างรวดเร็ว สองมือนางยังยื่นมาแนบคออันเนียนนุ่มของเจ้าอีก ทันใดนั้นเจ้าเห็นเพียงเงาแวบเดียวผ่านผ่านตาไป มามาผู้สอนก็ถูกถีบกระเด็นลงไปนอนบนพื้น เจ้าลุกขึ้นมาแหงนหน้าขึ้น อาหลีกุลพลันเข้าสู่สายตาเจ้า ราวกับว่าราวกับองครักษ์พิทักษ์บัลลังก์ทุกครั้งที่เจ้ามีอันตรายเขาจะอยู่ข้างๆเจ้าเสมอ เจ้าอดไม่ได้ที่จะคว้าแขนเสื้อของอาหลีกุลไว้ กลัวเหลือเกินว่าจะเป็นเพียงภาพหลอนที่พอเจ้าปล่อยมือออกเขาก็จะหายไป
หวันจิน
เสียงเรียกนี้ทำให้เจ้าได้สติขึ้นมาทันใด ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเจ้านี้ คนที่เขาต้องการช่วยไม่ใช่เจ้าเสียหน่อย
แกนางทาสสารเลวแกกล้าลงมือกับนายหญิงน้อย
ใต้เท้าอาลีกุลไว้ชีวิตข้าเถอะข้าน้อยเพียงได้รับคำสั่งจากนายหญิงหน้าทานางเป็นหลานของรุ่ยกุ้ยเหลินข้าก็ขัดคำสั่งนางไม่ได้
อืม เป็นหลานของรุ่ยกุ้ยเหลิน
นางอีกแล้ว
คนใหญ่คนโตเหลือเกิน
ทำไมเหรอ หน้าถายังมีความผิดอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง เจ้ายังจำครั้งก่อนที่มีขันทีลบหลู่เจ้าได้ไหม คนที่ซื้อขันทีคนนี้ไว้คือหน้าถาชิงเหลียน แต่ดูเหมือนว่าชายชุดดำคนนั้นจะไม่ใช่พวกเดียวกัน
อืม คำพูดของอาหลีกุลเตือนเจ้าอีกครั้งว่าวังหลังนี่มันทั้งอันตรายและแปรปรวนเปลี่ยนและแปร และปรวนแปรแปรเปลี่ยน ส่วนเจ้านั้นไม่ต้องพูดถึงเรื่องทำภารกิจให้สำเร็จหรอก แค่จะรักษาชีวิตยังยากเลย ถึงแม้ว่าการหลอกใช้ความรู้สึกของอาที่อาหลีกุลมีต่อเฉินหวานจินทำให้เจ้ารู้สึกผิดอยู่ไม่น้อย แต่ตอนนี้การที่มีเขาคุ้มครองอยู่ก็ขาดเสียไม่ได้ มามาผู้สอนถูกจับตัวไปขัง ก่อนจะไป เจ้าขอให้อาหลีกุลช่วยเหลือเจ้าเรื่องหนึ่ง ความสนิทบวกสาม หนิวหูลู่ อาหลีกุล รับ โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป <laughs> เอาเป็นว่า แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะเนาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ใครอยากรู้เนื้อเรื่องต่อไปก็รอติดตามกันนะ ไว้เจอกันใหม่ ใครที่ เอ่อ <laughs> จะพูดซ้ำทำไมเนี่ย บ๊ายบายค่ะ